สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับเป็นระบบบันทึกผลงานรายบุคคลนะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าระบบ PRS นะครับ ซึ่งระบบตรงนี้นะครับก็ถูกพัฒนามาจากทีมงานกฟชหนึ่งนะครับ ซึ่ง สร้างขึ้นมาเพื่อให้พนักงานทุกคนนะสามารถ บันทึกผลงานของเราที่ได้ทำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลงไปในระบบ นี้ได้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นแฟ้มสะสมผลงานหรือว่า portfolio ของเรานั่นเองนะครับ เพื่อที่สุดท้ายแล้วเนี่ยพนักงานไอ้ผู้บริหารเนี่ยสามารถรับทราบได้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพนักงานแต่ละคนเนี่ย ทำงานมีผลงานอะไรบ้างนะครับ เพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้เป็นผลงานของตัวเอง แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการให้ผู้บริหารเนี่ยพิจารณา ในเรื่องของการ ให้ระดับหรือว่าการพิจารณาเงินเดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจากเมื่อก่อนเราจะเราจะไม่มีระบบตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเราพนักงานบางคนก็อาจจะทำงานตามหน้าที่ของเองปกตินะครับ แต่ว่าไม่มีการบันทึกผลงานให้กับผู้บริหารได้รับทราบนะครับ โอเค ทีนี้ ทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ล็อกอินเข้าไปในระบบนะครับ โดยใช้รหัสพนักงานพร้อมกับรหัสเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคครับ เมื่อเราล็อกอินมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นอยู่สามเมนูหลักๆนะครับ ก็คือ ประเภทงานที่หนึ่งก็คืองานที่ไม่ต้องบันทึกผลงานแล้วเสร็จนะครับ ประเภทงานที่สองก็คืองานที่ต้องบันทึกผลงานแล้วเสร็จ แล้วก็ในส่วนที่สามก็คือพวกอรรถประโยชน์นะครับ โอเคสำหรับงานประเภทที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่า เป็นงานที่ ไม่ต้องบันทึก ผลงานแล้วเสร็จนะครับ ก็นั้นก็หมายความว่าก็คืองานที่เรา ทำเป็นประจำไม่สามารถนับเป็นชิ้นงานได้นะครับ หรือว่าไม่มีการรายงาน จากระบบงานต่างๆนะครับ อย่างเช่น งานสารบัญที่เราต้องรับสารบัญอยู่ตลอดเวลานี้ก็คือทำทำเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่มีการกำหนด deadline นะครับ หรือว่างานพิมพ์เอกสารที่เราต้องทำเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ งานแก้ไข ปัญหาตามภาระหน้าที่ต่างๆอันนี้คือคือเป็นงานที่เราทำตามปกติอยู่แล้วนะครับ แต่เราสามารถเอางานที่เราทำพวกนี้ โดยที่ไม่มีการกำหนด deadline พวกนี้สามารถนำมาบันทึกผลงานได้นะครับ หรือว่างานประเภทที่สองนะครับ เป็นงานที่ ต้องบันทึกผลงานแล้วเสร็จนะครับ ก็คือ ประมาณว่าเรา มีผลงานชิ้นงานหนึ่งนะครับ มีกำหนดวันเริ่มต้น มีกำหนดวันแล้วเสร็จ สุดท้ายก็จะได้เป็นผลงานออกมา ตรงนี้เราก็สามารถ นำมาบันทึกในประเภทที่สองได้นะครับ อย่างเช่น งานพวกงาน เค พี ไอ งานนโยบายต่างๆนะครับ งานนวัตกรรมอะไรต่างๆ ซึ่งมีการกำหนด deadline หรือการส่งผลงานพวกนี้จะมาบันทึกบันทึกในประเภทที่สองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตในเรื่องของประเภทงานที่สองนะครับ โอเค งั้นเราคลิกลงไปที่ บันทึกรายละเอียดของงานนะครับ โอเคครับ เมื่อเราบันทึกเข้ามาแล้วมันก็จะมีอยู่ สี่ สี่แถวให้เราบันทึกค่าลงไปนะครับ งานด้านก็คือเราจะเราจะบันทึกงานด้านอะไรนะครับ อย่างเช่น ผมจะ บันทึกงานด้านนวัตกรรมแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็กดเซฟครับ ลักษณะงานนะครับ ตรงนี้ลักษณะงานตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เลือกอยู่ สาม ลักษณะงานหลักๆนะครับ นั่นก็คืองานตาม นโยบายนะครับ ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายนะครับ หรือว่าเป็นงานตามหน้าที่รับผิดชอบนะครับ job description ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็งานความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น งานความคิดสร้างสรรค์นะครับ ชื่องานนะครับ ซึ่งชื่องานตรงนี้ก็คือเป็นงานที่ผม ส่งมาก่อนหน้านี้แล้วครับ นี่จะสาธิตให้ดูนะครับ ก็คือว่าเป็นงานที่บันทึกจากเขตที่เขาเชิญชวนให้พนักงานเนี่ยส่งผลงานนวัตกรรมนะครับ โดยมีช่วงเวลาในการส่งผลงาน แล้วก็ deadline ในการส่งผลงานนะครับ สำหรับชื่องานที่ผมจะบันทึกลงไปนั่นก็คือ ส่งผลงาน นวัตกรรม ปี สองห้าหกสี่ นะครับ อันนี้ก็คือชื่อผลงานผมก็คือเข้าร่วมผลงานเข้าร่วมกับ งานนวัตกรรมนั่นเองนะครับกำหนดวันตามบันทึกที่เขาเชิญชวนจากเขตนะครับ ก็คือเขาเชิญชวนในช่วงเดือนมีนานะครับ ในช่วงเดือนมีนาโดยมีกำหนด ส่งเนี่ย ถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับ ตามบันทึกที่เขาแจ้งไว้นะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมาเขาให้ใส่แนบไฟล์เรื่องเดิม ก็คือเรื่องเดิมก็คือบันทึกที่เขาเชิญชวนเราอะครับ อันนี้ผมก็มีบันทึกตัวนี้อยู่แล้ว ก็คือบันทึกตัวนี้มันก็เชิญชวนนะครับ แล้วก็มี deadline คือส่งผลงานได้ไม่เกินวันที่ยี่สิบหกนะครับ ผมก็บันทึกเรื่องเดิมลงไปนะครับ จากนั้นเราก็กดบันทึกนะครับ อันนี้ผมทดสอบ ทดสอบส่งนะครับ โอเค ก็กดบันทึกแล้วนะครับ ทีนี้เรามันขึ้นไหมเราลองมาเช็คดูที่หน้าหลักนะครับ เราลองมาดูที่แสดงงานส่วนบุคคลนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นที่ผมทดสอบก่อนนะ โอเค มันก็จะมีข้อมูลที่ผมบันทึกขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือ ส่งผลงานนวัตกรรมปีหกสี่นะครับ วันที่ดำเนินงานแล้วเสร็จเนี่ย ก็คือเรายังไม่ได้บันทึกนะครับ ก็จะมีสถานะบันทึกผลงาน รับรอง รับทราบจากผู้บริหารนะครับ อ่า ทีนี้เราจะมากำหนด อ่า เราจะมาใส่ สมมติว่าเราทำงานเสร็จแล้วนะครับ ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ผมก็จะลองมาทดสอบใส่ผลงานลงไปนะครับ อ่า มันก็จะให้ใส่วันที่ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับ สมมุติว่าผมส่งผลงานตาม deadline เขาก็คือไม่เกินวันที่ยี่สิบหก แต่ผมส่งวัน แต่ผมส่งวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ แล้วทีนี้มันก็จะให้แนบเอกสารแนบว่าผลงานที่เราทำที่เราจะส่งเข้าไปร่วมเนี่ย อ่า เสร็จแล้วหรือยังนะครับ ผมก็จะแนบเป็นไฟล์เข้าไปนะครับ ตัวนี้มันทำไมขึ้นมาอย่างนี้ ตัวนี้เป็นไฟล์ที่ผมอัพ เดี๋ยวนะครับ เอกสาร เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมาที่หน้าหลักก่อนนะครับ เอ่อ เราจะมาแก้ไข แก้ไข อ่า ตรงนี้แสดงแก้ไขปุ๊บ แล้วก็เลือก อ่า ผลงานที่เราทำแล้วเสร็จนะครับ สมมติผมส่งผลงานผมเข้าไปนะครับ ที่ผมได้ส่งเข้าร่วมนะครับ แล้วก็บันทึกผลงานแล้วเสร็จนะครับ วันที่ดำเนินการแล้วเสร็จก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ไฟล์ผลงานนะครับ ก็คือตัวนี้ จากนั้นกดบันทึกครับ บันทึกผลงานเรียบร้อยปิด อ้าว มันหายไปไหน เราลองกลับมาเช็คดูนะครับ ที่หน้าหลัก แล้วก็แสดงผลงานส่วนบุคคล อ่า ครับ มันก็จะเห็นว่าสถานะมันขึ้นผลงานบันทึกผลงานแล้วนะครับ ก็คือเรา อ่า ดำเนินงานเสร็จ แล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้สถานะมันขึ้นแล้วต่อไปก็จะเป็นการรับรองจากหัวหน้าแผนกนะครับ ว่าหัวหน้าแผนกเนี่ยได้รับทราบแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของรับทราบก็คือในส่วนของ ผู้บริหารหรือว่าผู้จัดการรับทราบผลงานของเรา นะครับ ทีนี้เราก็จะมีผลงานหรือว่าแฟ้มสะสมผลงานเก็บเข้าไปในระบบนะครับ เมื่อเรามีการบันทึกผลงานที่เราทำที่ผ่านมาเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับ มันก็จะมีผลงานของเราเนี่ย เก็บไว้เป็นฐานข้อมูลนะครับ เพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะได้เอาผลงานตรงนี้ไปไปโชว์ต่อไปแสดงให้ผู้บริหารได้รับทราบว่าในช่วงที่ผ่านมาเรามีผลงานอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรม PRS นะครับ ระบบบันทึกผลงานรายบุคคล นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ